สวัสดีครับสวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย สวัสดีแฟนช่องทุกทุกท่านนะครับที่กำลังติดตาม ช่องปู่เยี่ยมพารวยครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผม เอฟ ซี ขอมานะครับบอกว่าสี่ตัววิ่งมาจากไหน นะครับ อ้าวปู่เยี่ยมเฉลยให้ก็ได้นะครับทำความเข้าใจกันหน่อย นะครับผมว่ามาจากไหนติดตามเลยนะครับ อ่าสี่ตัววิ่งนะครับผม เอางวดนี้ก็แล้วกันนะครับ ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขล่างออกแปดสามนะครับผม ปู่เยี่ยมก็จะเขียนเลข แยก กลุ่มกันลงไปเลยนะครับผม ธรรมดาปู่เยี่ยมจะเขียนเลขแยกกลุ่มกันเป็นห้ากลุ่มนะครับผม แยกเป็นห้ากลุ่มก็กลุ่มละสองตัวนะครับ ตามที่เห็นนะครับผมเอาชี้ให้ดูหน่อย หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองมาจากไหน ก็มาจากหลักหน่วยเจ็ดหนึ่งนี่แหละครับเอาหนึ่งนี่แหละ หนึ่งก็เดินมาหนึ่งสองไปเลยนะครับผมนี่กลุ่มหนึ่งนะ สามสี่กลุ่มหนึ่งห้าหกกลุ่มหนึ่งเจ็ดแปดกลุ่มหนึ่งเก้าศูนย์กลุ่มหนึ่ง อ่าคนละสีกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ อ่านี่เป็นกลุ่มหนึ่งนะอ่าสามในหกตัว สามกลุ่มในหกตัวนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ เป็นเลขสี่ตัวนะครับสี่ตัวจะต้องมา อ่าตอนนี้สว่างแจ้งหูแจ้งตาแล้วใช่ไหม ว่าเลขสี่ตัวมาจากไหนมันมาจากตรงนี้นะครับ เอาเดินดีไหม ถ้าจะถามว่าเดินดีไหมนะครับผม เดินดีไหมเดินดีไหม ปู่เยี่ยมก็จะทบทวนให้นะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นเลขโครงสร้างนะครับหนึ่งสามห้านี่ ปู่เยี่ยมแยกคู่แยกขี้ไว้ให้นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์จะเป็นเลขวิ่งสี่ตัวที่จะตามมานะครับผม ในกลุ่มสี่ตัวนะครับ อ่า ตามมาดูกันนะครับว่า อ่าปังปังเข้ามากี่งวดแล้ว สมมติว่านะครับ เรามาทวนกันดูนะครับว่าหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้านะตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมผมตั้งเลขเก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับห้าหกเจ็ดแปดจึงเป็นเลขวิ่งสี่ตัวที่จะมานะครับผม งวดถัดมาเลขออกตัวไหนครับเก้าเจ็ดสองครับผมเจ็ดติดที่กลุ่มสี่ไหมติดครับผมเจ็ดตรงนี้นะครับ สองก็ติดที่กลุ่มหกนะครับผม เห็นไหมเจ็ดสองนะครับผม อ้าวออกเจ็ดสองแล้ว เลขมาออกตัวไหนครับผมมันมาออกแปดหกหนึ่งครับ แปดหกหนึ่งติดไหมที่กลุ่มสี่นะครับผมแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับผมติดที่หนึ่งตรงกลุ่มสี่เลขหนึ่งนะครับ เลขหกก็ติดที่กลุ่มหกครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกติดนะครับผม อ่าเรามาดูตามมาอีกนะครับผม แปดหกหนึ่งแล้วมาออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ้าวห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดติดไหมที่กลุ่มสี่ติดครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดตรงนี้ครับผม เลขหนึ่งก็จากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งติดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นห้าหนึ่งเจ็ด อ่าหลังจากห้าหนึ่งเจ็ดเราตามมาดูอีกนะครับผม ออกตัวไหนออกตัวไหน ออกที่เจ็ดสองห้าครับผม เจ็ดสองห้าติดไหมในเลขกลุ่มสี่ตัวนะครับผมสามสี่ห้าหกติดที่ห้าตรงนี้นะครับ แล้วเลขเจ็ดอยู่ตรงไหน เออเลขสองอยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับแปดศูนย์สองอ้าวเฉลียงกันนะครับ การแบ่งแยกกลุ่มเลขให้เป็นเลขคู่เลขคี่เนี่ยมันจะง่ายในการ ประกบคู่นะครับผม เลขคู่ไปใส่เลขคี่เลขคี่ไปใส่เลขคี่ เออก็จะออกมาให้เห็นชัดเจนนะครับผม ในช่วงนี้เลขจะออกขยันที่ คี่กับคี่นะครับผมแล้วก็ เลขคี่กับเลขคู่นะครับ เลขคู่กับเลขคู่เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผม อืมไม่ค่อยมีเลยนะครับผมอ่าจากเจ็ดสองห้า อ่างวดต่อมาเลขมาออกที่สองหกหนึ่งนะครับ ติดไหมในเลขกลุ่มสี่นะครับผม หนึ่งสองสามสี่เลขกลุ่มสี่นะครับเจ็ดสองห้า ติดที่หนึ่งครับผมหกหนึ่งหกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ่าเป็นเลขคู่คี่นะครับผมห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ติดที่หก อ่ายิงทะแยงขึ้นไปเลยนะครับผม เวลาประกบเราก็จะประกบหกหนึ่งหกสามแปดหนึ่งแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามต้องติดหนึ่งตัวแน่นอน ติดไหมติดไหม อ่าต่อมา สองหกหนึ่งมาออกตัวไหนครับผมสองหกหนึ่งออกตัวไหน อ่าตามมาดูกันครับ สองหกหนึ่งนะครับเลขมาออกที่เจ็ดห้าศูนย์ ห้าศูนย์มีไหมตัวไหนติดกลุ่มสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เห็นไหมครับศูนย์อยู่ตรงนี้ครับผม อ่าห้าอยู่ตรงไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าอยู่ตรงนี้ห้าติดในกลุ่มหกครับเป็นเลขคี่ ยิงมาหาเลขคู่ห้าศูนย์นะครับผม ถ้าแยงเหมือนกันนะครับ เอาห้าศูนย์แล้วต่อไป เลขมาออกที่สี่เจ็ดห้าครับผม ติดไหม กลุ่มสี่ติดไหมหกเจ็ดแปดเก้านะครับผมเจ็ดติดตรงนี้นะครับห้าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้า กลุ่มสี่อาจจะไปหน่วยหรือไปสิบได้นะครับ อ่าต่อไปเลขออกสี่เจ็ดห้าแล้ว มาออกตัวไหนออกเจ็ดสามห้าครับผม ติดกลุ่มสี่ไหม สามห้าติดหนึ่ง ติดไหมติดไหม อ่าแล้วก็มาดูกลุ่มสี่หนึ่งสองสามสี่ครับอ้าวสาม อยู่ในกลุ่มสี่ครับผมสามตรงนี้ตรงนี้ อ่าเลขห้าอยู่กลุ่มไหนครับผมห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อยู่กลุ่มหกครับห้า ห้าสามสามห้า นะครับผม อืมกลุ่มสี่แล้วกะให้มันมาหลักหน่วยมันมาหลักสิบได้เหมือนกันนะครับผม นะครับนะครับอ่าต่อไป เก้าสามห้าอ่าแล้วมาออกตัวไหน มาออกหนึ่งเจ็ดครับผม หนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่า หนึ่งกับเจ็ดมีไหมกลุ่มสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ติดที่กลุ่มนี้นะครับเลขหนึ่งเห็นไหม ติดตรงนี้นะครับติดตรงนี้ติดตรงนี้อ้าวกลุ่ม หกติดตัวเลขเจ็ดนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เป็นเลขคี่นะครับ ถ้าประกบกันก็คงจะประกบห้าหนึ่ง ห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้าหนึ่งเก้าสามนะครับได้เลขหกตัวเข้าที่เจ็ดหนึ่งนะครับผม อ่าต่อไปงวดนี้นะครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เลขวิ่งสี่ตัวมาอะไรครับมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับอ้าว เอฟ ซี แฟนช่องชอบตัวไหนครับมีเลขในใจหรือยัง อืมใครชอบเจ็ดยกมือขึ้น ใครชอบแปดยกมือขึ้น ใครชอบเก้ายกมือขึ้นเอาน่าจะมานะครับผมเจ็ดแปดเก้าตัวใดตัวหนึ่ง นะครับตอนนี้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะมาตัวไหนในสี่ตัว อ่าสมมติก็แล้วกันสมมติว่าถ้ามาเจ็ด มาที่ตัวไหนครับผม หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวเดิมไม่น่ามาสามเจ็ดห้าเจ็ด อืมน่าเสี่ยงนะครับ อ่าถ้าติดเก้านะครับสามเก้าห้าเก้ามาได้ไหมมาได้ไหม อ่าถ้าเก้ามาก็เป็นสามเก้าห้าเก้าตัวนี้ น่าลงทุนนะครับ อ่าถ้าแปดมานะครับผมสามแปดห้าแปดได้ไหม หรือว่าจะมาที่สองแปดสี่แปดหกแปด นะครับปู่เยี่ยมให้ไปแล้วสี่แปดนะครับผมมีตัวหนึ่ง หกเจ็ดอีกตัวหนึ่งได้นะครับผม นอกจากนั้นสี่เจ็ดสี่เก้าแต่ถ้าปู่เยี่ยมรักจริงๆก็ รักที่ห้าเก้ากับสามเก้าละครับอ่าเราตามมาดู เราตามมาดูตามมาดูปู่เยี่ยมประกบไว้ให้ดูแล้วนะครับ